ทอดไหมครับไก่ทอดอร่อยอร่อยเลยนะครับ
สัตว์ มีคำว่าสัตว์ด้วย
สวัสดีค่ะ แบงก์กอฟนะคะ นี่ก็ไม่ได้ไลฟ์สดแล้วนะคะ
เห็นกี่ยูไหมเห็น
เดี๋ยวมาดูไก่นะคะ ว่าเหลือเยอะไหมจากครั้งก่อนนะคะ
เหรอ
นี่เลยค่ะ เหลือแค่นี้เลยนะคะ
อุ้ยแต่หน้า หน้าวาดสวยมากเลย
นี่นะคะพี่ๆแต่ละคนก็เริ่มเก็บของกันแล้วนะจ๊ะ
แต่ว่าอะไรดัง
ภายนอกหมักแบ่งเว่าอีสานแบ่งกับเว่าไทยแน่เว่าลาวแน่เด้อจ้ะเพราะว่า บางเทื่อกะ หลงเว้าไทยจักหน่อยก็หลงเว้าลาวนะคะ นี่นะคะ ไก่เราก็เหลือแค่นี้แล้วจ้า ใครจะมาเหมาเนาะใครจะเป็นคนสุดท้ายของแบงค์นะคะ แปดสิบโลที่หิ้วมาก็เหลือแค่นี้แล้วนะคะ นี่นะคะ บรรยากาศตลาดนะคะก็เริ่มเงียบกันแล้วนะคะ
อยากไปเที่ยวอ่ะกันนี่เลยเนาะ
นี่นะคะ พี่ดาก็ปลาทูหมดแล้ว
ฮะ
ปลาทูหมดยังคะ
เหลือสามเข่งค่ะลูกค้า
<laughs>
ขายได้เลยเลยสามเข่งร้อยยี่สิบอยากกลับบ้านแล้ว
อ้าวกินกับข้าวห่านี่
มาตัวใหญ่
โอ้ตัวใหญ่กินละห้าสิบ
นี่ค่ะ วันใหม่ก็กินแตงโมนะคะ ขอตังอย่างเดียวคนนี้ ไม่เคยหาตังช่วยเลย
ก็วันนี้หนูไม่ได้กินอะไรก็ต้องกินเป็นแบบ
ไม่กินอะไรกินข้าวแล้ววันนี้
หรอ หนูกินเยอะจะตายเลยนะ
อร่อยไหมแตงโมอ่ะแซ่บบ่
น้ำหวานมาก
แซ่บบ่
แซ่บบอ
เนี่ย
แซ่บ
แซ่บไปว่าอะไรภาษาไทย
อร่อย
กินข้าวอีกบอตอนแรกฮะ
กิน
กิน
เปอร์เซ็นต์
เราสองคนก็นั่งรอขายของกัน ให้มันหมดนะคะ เอาใจช่วยแบงกับก๊อฟหน่อยนะคะ เอเซ่ดูหน้าชุดชัดหน่อยซิ
อืม หน้าไม่
ใครบอกว่าพี่ก๊อฟไม่ค่อยออกกล้องไหนเธอไม่ค่อยออกกล้อง เดี๋ยวเราจะ ลองเปิดช่องนะคะ ยังคิดชื่อช่องไม่ออกนะคะ เดี๋ยว มันมีแบงก์ก๊อฟ Channel กับ แบงก์ก๊อฟไก่ทอดสาขาสองนะคะ พี่ว่าอันไหนดีนะคะ ลองช่วยช่วยแบงค์หน่อยนะคะ ลองช่วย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 คิด ชื่อช่องช่วยหน่อยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ คิดไม่ออกยังคิดไม่ออกเลยค่ะ ว่าจะเอาช่องชื่ออะไรดี
ตรง
เผื่อแบบให้พี่มาติดตามชีวิตแบงค์กับก๊อฟแต่ว่าแบงค์ก็ยังลงคลิปในช่องของไก่ทอดบ่าวเบียร์สาขาสอง ด้วยนะคะสาขาหนึ่งสาขาหนึ่งด้วยนะคะ
ๆเมียจะไป ดูตรงลูก
เผื่อแบงค์ทำเพิ่มอีกช่องหนึ่งนะคะยังไงก็ ฝากติดตามแบงค์ด้วยนะคะ ฝากมากดไลค์กดแชร์ให้แบงค์หน่อยนะคะยังไงก็ขอบคุณนะคะ ใครที่อยู่แถวนี้ก็แวะมาเหมาให้แบงค์หน่อยนะคะ เหลือไก่นิดเดียวค่ะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบายค่ะ